ตัวนี้คืออันนั้นวะ ขุดจีหล่อนี่พี่น้อง ได้แล้วตัวหนึ่ง โอ้ย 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 นี่ ไข่เออเหืออยู่นี่พี่น้อง ขาวๆ แม่นแล้วไข่ นี่นะ นี่ เบิ่งพี่น้อง หมากดกแฮงอีหลี หมากกระบกปีนี้ ต้นบักใหญ่นะ อันนี้เป็นเถียงบ่าวกาเองจ้า ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ทางต่างประเทศนำเด้อ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวกาเนาะ ในตอนแลงๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณ 16 โมง หรือว่า 4 โมงแลงนั่นเองเนาะ มื้อนี้ก็คือเฮาจะพาพี่น้องนั้นมาขุดจีหล่อเนาะพี่น้อง มาขุดจีหล่อ ซึ่งตอนนี้ก็ขุดจีหล่อได้จนเมื่อยเติบหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลืมถ่ายคลิป ก็เลยว่าสิมาเริ่มต้นถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันใหม่เนาะ มื้อนี้เฮาสิขุดจีหล่อเมือป่นพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใด เฮามาติดตามนำกันเบิ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำเติบเนาะ ตะเว็นก็เริ่มลับลงแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันพอดีม่วนหั้นนะ ตอนแลงๆ เลาะท่งนาพี่น้อง ไปขุดจีหล่อแล้วก็ไล่งัวไปพร้อมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮา เดี๋ยวสิมาพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อ ขุดจีหล่อก็หลายเนาะพี่น้อง แต่ว่าฝนแบบมันตก มันฝนบ่ตกดุหั้นนะ มันก็เลยว่าอันนั้นบ่ขวัดหุยปานใด จีหล่อมันก็ยังบ่ทันใหญ่ปานใด แต่ก็ขุดยังประมาณส่ำนิ้วก้อยนะพี่น้องเอ้ย ประมาณส่ำนิ้วมือนี่ สิให้เบิ่งเนาะ ส่ำนี้แหละ หลุดนี่น้อยหนึ่งเนาะ จีหล่อนะ มันก็เป็นบางโต โตใหญ่ก็ใหญ่ โตน้อยก็น้อยเนาะ แล้วแต่อันนั้น นี่เฮาสิพาพี่น้องมาเลาะท่งนาเนาะ พู้นตะเว็นก็อยู่ทางพู้นพี่น้องเอ้ย งัวก็พู้นเต็มอันนั้นอยู่ นี่เฮาสิพานี่ อันนี้ก็ขุยจีหล่อนี่ ตัวนี้คือสิน้อยพี่น้องเอ้ยนี่ ขุยจีหล่อตัวนี้มันคือสิน้อย หาเลือกขุยใหญ่ๆ เฮาจึงขุดเนาะ ไปสิหาเบิ่ง ลืมเว้าพี่น้อง ลืมบอก สำหรับอันนั้นเนาะ ก็คือวิธีเบิ่งจีหล่อนะ เบิ่งว่าตัวใดมันแบบขุยใดมันโตใหญ่ๆ หั้นนะ ถ้าหากว่าตัวใดมันมีขุยใดที่แบบโตมันใหญ่หั้นนะ เฮาจะสังเกตเนาะ ว่าขออนุญาตนะพี่น้อง มันจะมีขี้ดำๆ เนาะ ก็คือขี้ของจีหล่อหั้นแหละ อยู่ในแถวๆ ขุยหั้น บริเวณขุยมันเนาะ ถ้าหากว่าขี้ตัวใดใหญ่ ก็แสดงว่าขุยนั้นจีหล่อโตบักใหญ่เนาะ นี่ เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งเด้อ ขี้ของมันนี่ บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ อันนี้ก็คือขี้มันนี่น้อยๆ นี่เห็นบ่นี่ ขุยตัวใดน้อยก็นี่นะ นี่ เป็นเม็ดแบบซี้นะ นี่มานี่ ขุยนี่ ลองเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ลองเบิ่ง บ่เห็นขี้มันก็ลองเบิ่งนะพี่น้อง ไปมาขุดนำกันบัดนี้ พี่น้อง มาขุดนำกัน นี่ มาเบิ่งว่ามันสิใหญ่บ่ ตัวนี้บ่เห็นขี้มันเนาะ เดี๋ยวสิขุดให้เบิ่ง ตัวนี้คืออันนั้นวะ บ่ฮู้ว่าสิเห็นหรือบ่เนาะ บ่กล้าก็สิพยายามแบบโฟกัสอันน่ะคลิปให้มันอันน่ะ บางเทื่อก็บ่ฮู้มาก็สิสอดไปสอดมานะพี่น้อง ฮูจีหล่อ นี่ มื้อนี้ฮะ ว่าออกมาขุด อันน่ะ ออกมาเสียหญ้าสวนอยู่นา แล้วก็พอดีแม่หวานบอกว่า ขุดจีหล่อมากินแหน่เด้อละ พอได้ป่นนะ เขาก็เลยว่าขุดจีหล่อนี่พี่น้อง ได้แล้วตัวหนึ่ง โอ้ย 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 นี่ ไข่เออเหืออยู่นี่พี่น้อง ขาวๆ แม่นแล้วไข่ นี่นะ นี่ บ่ฮู้ว่ากล้องสิโฟกัสบ่พี่น้อง ป้าฟ้าวขุด เดี๋ยวสิบ่ได้ป่นมื้อนี้ นี่ขุยนี่บักใหญ่นี่ นี่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิอันนั้นหรือบ่นี่ นี่ ถึงแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็บ่ใหญ่ปานใดนี่ ก็ นี่ตัวนี้ก็บ่ใหญ่ปานใดนี่นะ นี่ เขาอันท้องมันเออเหือ แม่ไข่อยู่นี่ ความไข่ ยามนี้มันจะบ่ป่งปีกเนาะพี่น้อง ประมาณยามฝนตก ประมาณเดือน 8 เดือน 9 เนาะ มันจะป่งปีก แต่อันนี้มันยังบ่ทันป่ง ขนาด 4 โมงยังแดดปานนี้พี่น้องเอ้ย ฮ้อน อ๋อ ตัวนี้บักใหญ่เนี่ย ตัวนี้บักใหญ่เนี่ยพี่น้อง หน่วยกับพร้อม เออ นี่นะ ตัวบักใหญ่เติบนี่ นี่ โอ้ กล้องสิเห็นอยู่บัด พอหัวก็งอก ที่สาม ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย คองมาหลายมื้อหลายวันเลย ฝนบ่ตกมานี่สิฮอดทิตย์แล้วเด้นี่ ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เห็นตามเบิ่งข่าวเนาะว่าฝนสิตกวันมื้อนี้ แต่ว่าก็เงียบเนาะ ยังบ่เห็นวี่แววเลย สงัด งัวก็บ่มีหญ้ากินเด้ นี่ ไอ้เหลือตัวบักใหญ่ ฮ้อนเลย หลังจากขุดจีหล่อแล้วเนาะพี่น้อง ขาเมือก็คือสิพาพี่น้องไปเลาะสับดอกกระเจียว มากินกับป่น บ่ฮู้ว่าสิทันงัวหรือบ่ ย่านบ่ทันงัวเสียนะ เอ้า ตัวนี้บ่เห็นฮูซ้ำ นี่เด้ โอ้ย ตัวนี้บ่ใหญ่นะ บ่ใหญ่ปานใดนะ มันจักแพ้แล้วก็ฮ้อนกับปานนั้น ปีนี้บ้านเฮาฝนแล้งพี่น้องเอ้ย ปกติปีกายนี่ส่ำนี้หว่านกล้าแล้ว ตกกล้าแล้ว แต่ปีนี้นะ ยังบ่ทันตกกล้าซ้ำ ผู้สิได้เฮ็ดนาหรือบ่ปีนี้ ว้าย เมื่อยพี่น้องเอ้ยนี่ หลังจากที่ขุดอันโดนเติบนี่กะได้หลายเติบอยู่เด้นี่ ทางนั้นก็มีอีกผู้หนึ่งขุดทางพุ้นเนาะ เขาเจ้าก็มาขุดคือกัน เป็นผู้หญิงเด้พี่น้อง มาขุดทางนั้นพุ้นบักไกลๆ เนี่ย เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งอัน ให้เบิ่งจีหล่อเด้อพี่น้อง นี่ ปลดเกิบ ปลดหมวก ปลดถิ่มเสียมยายนี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งจีหล่อเด้อ บัดนี้แล้วก็สิให้เบิ่งจีหล่อ แล้วก็สิพาไปหาดอกกระเจียวพี่น้อง สับดอกกระเจียวเมือป่นเด้ นี่ บ่ฮู้ว่าเห็นบ่พี่น้อง เด้ ผลงานมื้อนี้ก็ได้หลายโตเติบนี่ นี่ นี่ ประมาณอยู่ 30 หรือ 40 โตนี่ คันสิฮอดพี่น้องเอ้ย ไป บัดนี้ไปหาดอกกระเจียวเด้อพี่น้องเอ้ย มันค่ำมันมืดแล้ว นี่บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย อัดของไว้แล้วก็สิพาพี่น้องไปหาดอกกระเจียวต่อ ขุดจีหล่อแล้วเฮาก็มาหาดอกกระเจียวต่อนี่ เห็นบ่ เอาเสียมเด้มื้อนี้ อาโก้ย นี่ ได้แล้วดอกหนึ่ง เอามากินกับป่นจีหล่อพี่น้อง เอามากินกับป่นจีหล่อ ได้แล้วอันหนึ่ง อ้าว ตัวนั้นงามอยู่เด้เนี่ย นี่พี่น้อง นี่ตัวนี้ นี่ โอ้ เอาขึ้นนะ ยาวแฮง อ้าว พะดังมาแล้วบัดนี้ สงสัยฝนสิตกพี่น้อง พะดังหึมๆ พุ้น ดอกกระเจียวก็มันฮอบแลงเนาะ มันเหลืองัวกินแล้วจึงได้ พาเบิ่งพี่น้อง นาเขาเจ้าไถหุดหมดเลย ไถหุดตะกร้าไว้ เตรียมสิหว่านกล้าเด้ ให้หญ้าตายหมดก่อน แต่ว่าเฮาเองยังบ่ทันไถเทื่อ หากะแปงไถมื้อเช้านี่ แปงไถแล้วก็ออกมานามาหาขุดจีหล่อ เอ้า ตัวน่ะ งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย เหี่ยวแล้วอันนี้ ฝนบ่ตกใส่จนเหี่ยว ฝนบ่ตกใส่จนเหี่ยวดอกกระเจียว นี่ งามไปหล่อยอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ตะเว็นกะตกไวๆ พี่น้อง พู้น ตะเว็นกะตก โอ้ย ดอนนี่ก็สิเหลืออยู่บ่ หมดแล้ว บ่ทันงัวแล้ว มาหาดอกกระเจียวลัดค่ำ ไผเคยเด้อพี่น้อง เคยก็ยังอยู่เด้ ยังพอได้สับอยู่เด้นี่ มาเบิ่งดอนนี้อีกพี่น้อง ดอนที่พาแม่เฒ่าลงมาสับมื้อน่ะก่อน เพิ่นเห็นหลายๆ เลยนี่ แต่ว่ายังบ่เห็นจักดอก เพิ่นแนมเบิ่ง สงสัยงัวกินหมดแล้ว นี่กำลังเว้าว่าบ่เห็น เอาบ่หลายนะพี่น้อง อันนั้นบ่าวลาวก็สิเอาประมาณพอได้อ่อม พอได้แกง เอาพอได้อันนั้น เมือลวกจ้ำแจ่วกินกับ เมือลวกกินกับป่นอันนี้แหละ นี่ ดอกผักติ้ว ยอดผักติ้วงามอีหลี เก็บมากินกับป่นจีหล่อพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ เด้นี่ อวบๆ ทั้งนั้นเลยนี่ มากินกับป่นจีหล่อแซ่บเด้นี่ ดอกกระเจียวก็ได้บ่หลายปานใด นี่นะ ยอดงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว ตะเว็นลับแล้วพี่น้อง ลับขี้เมฆแล้ว เอาล่ะพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้จบคลิปแล้วบัดนี้ สับดอกกระเจียวก็พอแต่ได้อัน ลวกจ้ำแจ่วอันจีหล่อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง บ่ได้หลายส่ำใด ได้หัวตูบหมูกสองสามอันพี่น้อง ใบตูบหมูก นี่ก็ได้บ่หลายเด้ แต่ก็ได้พอกินอยู่ นี่ ไปพี่น้อง บัดนี้บ่าวลาวก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้บ่าวลาวก็สิขอจบคลิปแล้วพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจให้บ่าวลาวพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ แล้วก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆ ทุกการฮับเบิ่งฮับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เฮ้ ฝนก็มาแล้ว โอ้